ประมงชายฝั่งมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อความต้องการในตลาดเพิ่มสูงขึ้น การจับปูม้าเกินที่ธรรมชาติจะผลิตทดแทน จากปูม้าขนาดเล็กกว่า 10 เซนติเมตร และปูม้าไข่นอกกระดองมาใช้ประโยชน์ ทำให้ทรัพยากรปูม้าลดลงอย่างต่อเนื่อง จากผลผลิตสูงสุดกว่า 46,000 ตัน ในปีพุทธศักราช 2541 เหลือเพียงไม่ถึง 24,000 ตัน ในปีพุทธศักราช 2557 ชาวประมงเริ่มจับปูได้น้อยลง เหลือเพียงเที่ยวละไม่ถึง 5 กิโลกรัม ปูม้ากลายเป็นทรัพยากรที่ใกล้หมดทะเล
สมัยก่อนนะครับปูของบ้านเรามันมาก วางแป๊บเดียวได้200-300 โล
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยผมจำได้นะฮะที่ออกทะเลเนี่ยออกวันหนึ่งกับคืนหนึ่งได้2 กิโล
ปูจะไม่มีเราจะไปวางตาเลยปูมันได้ลักโลร่องโลวันนั้นเนี่ย
พฤษภาของทุกปีต้องอพยพกันไปหากินบ้านคนอื่นเรือ 60 ลำแต่อยู่บ้านเองประมาณแค่10 ลำ
ในปีพุทธศักราช 2561 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เป็นหน่วยงานหลักขับเคลื่อนโครงการธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทย วช.จึงเริ่มจากวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ระดมทีมนักวิจัย และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน ร่วมมือกับสถาบันการศึกษา กรมประมง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และเครือข่ายภาคประชาชน ชาวประมงพื้นบ้าน ผู้ประกอบการแพปู ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา กลุ่มอาชีพ กลุ่มประมง กลุ่มอนุรักษ์ และโรงเรียน ภายในเวลา 2 ปี สามารถจัดตั้งธนาคารปูม้า 565 แห่ง ครอบคลุม 20 จังหวัดชายฝั่ง ทั้งอ่าวไทยและอันดามัน สมาชิกมีส่วนร่วมดำเนินโครงการกว่า 8,475 ครัวเรือน จำนวนแม่ปูไข่นอกกระดองเข้าสู่ธนาคารประมาณ 487,000 ตัวต่อปี จำนวนลูกปูม้าระยะแรกฟักที่ปล่อยคืนสู่ทะเลประมาณ 243,500 ล้านตัวต่อปี ธนาคารปูม้าไม่เพียงแต่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และอนุบาลลูกปูเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่ชาวประมงได้มีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรม โดยการร่วมมือกันเก็บแม่ปูไข่นอกกระดองมาฝากไว้ในธนาคารปูม้า และรอจนกว่าจะพร้อมปล่อยลูกปูคืนสู่ทะเล ก่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และการทำประมงอย่างรับผิดชอบ ไม่จับ ไม่ซื้อ ไม่กินปูม้าขนาดเล็ก มาวันนี้จากเดิมก่อนทำธนาคาร 28,644 ตัน ในปีพุทธศักราช 2560 เพิ่มเป็น 41,209 ตัน ในปีพุทธศักราช 2567 คิดเป็นเพิ่มมูลค่ากว่า 2,770 ล้านบาท เมื่อโครงการธนาคารปูม้าประสบความสำเร็จ ไม่เพียงฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ แต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดสู่การพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้าน ทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูม้าจำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่า 18 ล้านบาทต่อปี เพิ่มมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์ปูม้าจาก 1,300 ล้านบาท เป็น 2,500 ล้านบาทต่อปี หลายพื้นที่นำแนวคิดไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตประมงพื้นบ้าน เรียนรู้การอนุบาลลูกปูม้า พร้อมลิ้มรสเมนูอาหารอัตลักษณ์จากปูม้าที่แปรรูปอย่างสร้างสรรค์โดยชุมชน ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชน 450 ล้านบาท นอกจากนี้แนวทางการฟื้นฟูปูม้ายังนำไปสู่การอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง โดยนำแนวคิดธนาคารปูม้าเป็นต้นแบบสู่การขยายผลไปยังสัตว์ทะเลชนิดอื่น เช่นหมึก หอย และสาหร่าย ธนาคารปูม้ากลายเป็นนวัตกรรมทางสังคมที่พลิกฟื้นทั้งทะเล เศรษฐกิจ และชุมชน เป็นเครื่องมือที่สร้างการเรียนรู้ บูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างเกื้อกูลและยั่งยืน
ที่เราทำงานร่วมกับตัววชเอง จากเรือที่ออกอยู่นอกบ้านเนี่ย เริ่มทยอยกลับมาเรื่อยๆเพราะปูในทะเลมันเริ่มมีปัจจุบันเอง วันหนึ่ง 2,000 3,000 บาท ได้กันเหมือนทุกลำ
มีความสุขในการที่จะเวลาออกทะเลแล้วได้ปูม้ากลับมา และสิ่งยิ่งใหญ่ก็คือสร้างความยั่งยืนให้กับท้องทะเลได้ในอนาคตข้างหน้าด้วย